ด้วยนางสาวนภาพรเพชรจินดาครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมยศวัฒน์มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตที่สามอำเภอท่ามะกาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับผมมีเรื่องร้องท่านประธานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็ในเรื่องของ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือนะครับซึ่งผมได้ร้องเรียนมาตามที่ ประชาชนได้ร้องขอนะครับก็คือเรื่องของเงินชดเชย lumpy skin ครับสองปีกว่าแล้วจังหวัดกาญจนบุรีไม่ได้อยู่ในส่วนของการประกาศภัยในตอนต้นนะครับแต่ว่าตอนหลังทราบว่ามีการอนุมัตินะครับจากงบกลางในการที่จะ ให้เงินเยียวยากับ เกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือจากโรค lumpy skin นะครับวันนี้จะขอฝากท่านประธานไปยังกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อีกครั้งหนึ่งให้ช่วยเร่งตามนะครับเงินเยียวยาให้กับผู้ เลี้ยงโคกระบือนะครับเพราะว่าตอนนี้นอกจากโรค lumpy skin แล้วนั้นเนี่ยก็ยังจะมีโรคมือเท้าปากนะครับเปื่อยของไม่ว่าจะเป็นหมูไม่ว่าจะเป็นวัวที่ระบาดอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็วัคซีนของ lumpy skin ที่ยังไม่เพียงพอยังเป็นความต้องการต่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคกระบือนะครับแล้วก็เรื่องที่สองครับ นำเรียนไปยังกระทรวงคมนาคมนะครับในเส้นทางหลวงหมายเลขสามสองศูนย์เก้า ตอนควบคุมที่ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งธรรมกากรโดนะครับและ ทางหลวงหมายเลขสามห้าแปดศูนย์ตอนควบคุมที่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ตอนแสนตอเขาช่องนะครับผู้รับเหมาครับได้ทำการเคลียริ่งนะครับลงพื้นที่ได้ ได้ทำการลงมือทำนะครับสัญญาเริ่มต้นเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์แล้วก็ได้เริ่มเข้าทำงานเนี่ยเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับปรากฏว่าทำแล้วนะครับแล้วก็หายไปทิ้งนะฮะจนกระทั่งพี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนครับสัญจรไปมาเกิดอุบัติเหตุทั้งๆที่เป็นโครงการบอกว่าป้องกันแล้วก็เสริมสร้างการลดอุบัติเหตุในแยกที่บริเวณ แยกใหญ่นะครับก็ขอให้แขวงการทางนะครับได้เร่งแก้ไขโดยเฉพาะตอนนี้เป็นช่วงฤดูฝนครับพี่น้องเดือดร้อนมากๆเพราะว่าทางเข้าบ้านคนหรือต่างๆน้ำขังครับเข้าไม่ได้จึงได้ร้องเรียนมากับผมครับแล้วขออีกหนึ่งเรื่องครับเป็นน้ำท่วมบริเวณหน้าเทศบาลตำบลรางหวายอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับผมร้องขอมานานแล้วฮะให้แขวงทางหลวงช่วยไปดำเนินการแก้ไขเพราะมันเป็นสะสมมาประมาณสามสิบปีแล้วครับสำหรับถนนน้ำท่วมบริเวณหน้าเทศบาลตำบลรางหวายอำเภอพนมทวนครับกราบขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณครับต่อไปเชิญคุณนภา